AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ผมทันครับ
พัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณทัน แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับ สัปดาห์นี้มีงานใหญ่ระดับโลกเลย
ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลย เป็นสัปดาห์ของ World Economic Forum หรือว่าการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกประจำปี 2026 นะคะ
ที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะ จัดกัน 5 วันเต็ม ๆ เลยตั้งแต่ 19 ถึง 23 มกราคม
แล้วคือข่าวออกมาเยอะมาก แต่ว่าเราจะโฟกัสเรื่องเดียวเน้น ๆ ที่เป็นแบบตัวท็อปของงานเลย
แน่นอนค่ะ
ก็คือ AI นั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ โดยข้อมูลทั้งหมดของเราในสัปดาห์นี้นะคะ มาจากช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของ WEF ปี 2026 โดยตรงเลยค่ะ
ของแท้แน่นอน
เราจะสกัดเอาประเด็นเด็ด ๆ เกี่ยวกับ AI มาสรุปให้ฟังกันทุกวันตลอดสัปดาห์นี้เลย
ติดตามกันได้เลยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยผู้นำหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วนะ
อืม ไม่ใช่แล้ว แต่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตสร้างผลลัพธ์ใหม่ ๆ ที่แบบเมื่อก่อนทำไม่ได้เลยสำหรับวันนี้เลยนะคะ เราจะมาเจาะลึก session ที่ชื่อว่า Scaling AI Now comes the hard part
แปลเป็นไทยก็ประมาณว่า การขยายผล AI ของจริงเพิ่งเริ่ม
หรืองานยากเริ่มขึ้นแล้วอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
ใช่เลย
ซึ่งความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่เขาคุยกัน ไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีแล้วค่ะคุณทัน
เอาเหรอครับ
แต่คือการเอาโปรเจกต์ AI เล็ก ๆ ที่ทดลองทำที่เรียกว่า Pilot Project เนี่ย ไปใช้จริงให้ได้ทั่วทั้งองค์กรต่างหาก ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งกลยุทธ์ใหม่ความสามารถใหม่
โอ้โห
และที่สำคัญเลยนะคะ คือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเลยทีเดียว
แค่เกริ่นก็น่าสนใจแล้ว วันนี้เราสกัด use case หรือว่ากรณีศึกษาที่เอาไปใช้จริงแล้วมาฝากกันแบบฉ่ำๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เราคัดมาเน้น ๆ เลย 12 use cases จาก 3 กลุ่มอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ ที่เขาเริ่มเอาไปใช้แล้ว แล้วก็เห็นผลลัพธ์ในเชิงบวกจริง ๆ ค่ะ
เริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยครับ กลุ่มพลังงานและอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่อย่าง Aramco บอกเลยว่าเขาเป็นตัวแม่ด้านนี้จริง
แล้วก็เอาไปใช้จริงแล้ว 100 กรณี สร้างมูลค่าเพิ่มให้บริษัทหลายพันล้านดอลลาร์ หรือเป็นแสนล้านบาทเลยนะคะ
ๆ แสนล้านบาท ตึดมาก มาดูกันดีกว่าครับว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
เคสแรกเลยค่ะ Intelligent Earth Model
อืม ชื่อเท่มาก
ค่ะ เขาใช้ AI วิเคราะห์ชั้นหินแบบ real time เลยนะคะ ตอนที่กำลังขุดเจาะน้ำมันเลย ช่วยให้หาจุดที่มีน้ำมันเจอได้แม่นยำขึ้น จากเดิม 80%กลายเป็น 90%
โห แค่ 10%นี่ผมว่าน่าจะประหยัดเงินไปมหาศาลเลยนะนั่น
แน่นอนค่ะคุณทัน ต่อมาคือ corrosion management หรือการจัดการกัดกร่อน
อ่าฮะ
AI จะช่วยคำนวณปริมาณสารเคมีที่ต้องใช้เพื่อป้องกันสนิมในท่อส่งน้ำมัน ให้แบบพอดีเป๊ะๆ
อ๋อไม่มากไม่น้อยไป
ใช่ค่ะ ลดการรั่วไหลและความเสียหายได้เยอะเลย
อันนี้ก็สำคัญมากเรื่องความปลอดภัย ต่อเลยครับ
เคสที่ 3 คือ predictive maintenance หรือการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์
อันนี้เคยได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ AI จะทำนายได้เลยว่า เครื่องจักรชิ้นไหนใกล้จะพังทำให้เข้าไปซ่อมได้ก่อนจะเกิดปัญหาใหญ่
เหมือนมีหมอดูเครื่องจักรส่วนตัวเลยนะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เคสที่ 4 คือ Pipeline Inspection อันนี้คือใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล จากการตรวจสอบท่อส่งน้ำมันทำให้การตรวจสอบรวดเร็วแล้วก็แม่นยำขึ้น
ครับ และเคสสุดท้ายของ Aramco ครับ Downstream Optimization
โอ้โห ชื่อยากจัง
ครับ คือการใช้ AI ปรับกระบวนการกลั่นน้ำมันได้ในระดับวินาที เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดตลอดเวลา
สรุปก็คือ Aramco ใช้ AI เพิ่มทั้งประสิทธิภาพ ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยได้แบบครบวงจรจริง ๆ ค่ะ
ครบเครื่องจริง ๆ ตัวแม่สมชื่อ
มาต่อกันที่กลุ่มที่ใกล้ตัวเรามาก ๆ ค่ะ กลุ่มการแพทย์และสาธารณสุข จากบริษัท Philips
เรื่องสุขภาพนี่สำคัญสุดๆ เขาเอา AI มาช่วยอะไรบ้างครับคุณพัฒ
ปัญหาใหญ่สุดของวงการแพทย์ตอนนี้เลยนะคะ คือบุคลากรไม่พอค่ะ
อ่าจริงครับ
AI เลยเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ เคสแรกที่น่าสนใจมากคือ Ambient Listening
ฟังดูดีจังมันคืออะไรครับ
มันคือระบบที่คอยฟังบทสนทนาระหว่างหมอกับคนไข้ แล้วจดบันทึกข้อมูลทางการแพทย์ให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ช่วยลดงานเอกสารให้หมอและพยาบาลได้มหาศาล จะได้มีเวลาไปดูแลคนไข้มากขึ้น
โอ้โห อันนี้โดนตกเลย ปกติเห็นคุณหมอต้องรีบๆจด อันนี้คือดีมาก
ดีมากค่ะ เคสที่ 2 ค่ะ Clinical Decision Support
อืม
อันนี้คือระบบ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายทางการแพทย์ อย่างเช่น MRI หรือ CT scan ประกอบกับประวัติคนไข้ เพื่อช่วยให้หมอวินิจฉัยโรคได้แม่นยำขึ้น
เหมือนมีผู้ช่วยหมออีกคนนึงเลยนะ
ใช่ค่ะ และเคสที่ 3สำหรับผู้ป่วยที่ซับซ้อน อย่างเช่นมะเร็ง มี Tumor Board Agent
ชื่อเฉพาะทางมาก
ค่ะ มันเป็น AI ที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลผู้ป่วยที่กระจัดกระจาย ทั้งผลแลบ ผลสแกน มาสรุปเป็น report ให้ทีมแพทย์ใช้วางแผนการรักษาได้ทันที
โห ลดขั้นตอนไปได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
เยอะเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ Home Monitoring Agent สำหรับคนไข้ที่กลับไปพักฟื้นที่บ้าน
อ๋อ ดูแลต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ จะมี AI โทรไปติดตามอาการ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ พร้อมกับดึงข้อมูลจากอุปกรณ์วัดค่าร่างกายต่างๆ มาประเมินผลได้ด้วย
สุดยอดมาก ทำให้คนไข้รู้สึกเหมือนมีคนดูแลตลอดเวลาเลยนะ
อุ่นใจขึ้นเยอะค่ะ
มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่กระทบเงินในกระเป๋าเราโดยตรงครับ
กลุ่มการเงินและการค้าจากวีซ่าค่ะ
มาเลยครับ เรื่องเงินนี่ผมชอบ
เขาบอกว่าปี 2026 นี้จะเป็นปีที่ Agentic Commerce หรือการค้าผ่านผู้ช่วย AI จะมาแรงมาก
อืม
เคสแรกที่เห็นภาพเลยคือ Native Buying ค่ะ
ซื้อของแบบ native ยังไงครับ
คือต่อไปนี้ค่ะ เวลาเราคุยกับ AI อย่าง ChatGPT แล้วมันแนะนำสินค้าอะไรให้เรา เราสามารถกดปุ่มซื้อจากในแชทนั้นได้เลย
อ้าว
ไม่ต้องสลับแอปไปมาให้วุ่นวาย
อ้าว สะดวกไปอีก แบบนี้เงินในบัญชีสั่นเลยนะเนี่ย
ยังมีอีกค่ะ เคสที่ 2 คือ Shopping Agents อันนี้คือขั้นกว่า
มาเลย
คือเราจะมีผู้ช่วย AI ส่วนตัวที่จะไปค้นหาสินค้าจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเลือกชิ้นที่ดีที่สุดมาให้เรา
โห
โดยอิงจากประวัติการใช้จ่ายของเราด้วย
โห เหมือนมี personal shopper ระดับโลกเลย
ใช่เลยค่ะ และเพื่อให้ทั้งหมดนี้ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ Visa เลยออกเคสที่ 3 มาคือ AI Ready Cards ค่ะ
บัตรที่พร้อมสำหรับ AI
ใช่ค่ะ เราสามารถสร้างบัตรเสมือนให้ AI ของเรา แล้วกำหนดเงื่อนไขได้เลยว่าจะให้วงเงินเท่าไหร่
อ๋อ กำหนดได้เอง
ซื้อของได้ที่ไหน นานแค่ไหน เพื่อให้ AI ไปทำธุรกรรมแทนเราได้อย่างปลอดภัยหายห่วง
เจ๋งมากครับ แบบนี้การช้อปปิ้งจะเปลี่ยนไปเลยจริง
แถมให้อีกหนึ่งเคสจาก Accenture ค่ะ เรียกว่า Pharma Compliance ค่ะ
ๆ ครับ
เขาใช้ AI ตรวจสอบเอกสารกำกับยาให้ตรงตามกฎหมายของแต่ละประเทศ โดยอัตโนมัติเลย ช่วยให้ยาออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้นมาก
โอ้โห
ซึ่งก็เป็นอีกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า AI ไม่ใช่แค่ลดต้นทุน แต่ช่วยสร้างการเติบโต และก็ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห วันนี้จัดเต็มมากครับคุณพัทได้เห็นภาพเลยว่า AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังเข้าไปอยู่ในทุกอุตสาหกรรมจริง
ใช่แล้วค่ะ แต่นี่เป็นแค่วันแรกเท่านั้นนะคะ ยังมีประเด็นน่าสนใจจาก World Economic Forum อีกเพียบเลยค่ะ
ๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมทัน
และพัดต้องลาไปก่อนนะคะ พบกับรายการสรุปข่าว AI รอบโลกธุรกิจได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์7โมงเช้าค่ะ
พรุ่งนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอะไรเกี่ยวกับ World Economic Forum ต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.